อย่าทำสามสิ่งนี้ถ้าไม่อยากลำบากตอนแก่ ฟังให้ดีนะ ข้อ 1 อย่าใช้เงินเกินตัว เงินเดือน 15,000แต่ใช้เหมือนเจ้าของห้าง บัตรเครดิตเต็ม3ใบ กู้ทั้งออนไลน์ทั้งออฟไลน์ ตอนแก่จะไม่มีแม้แต่ค่าข้าวต้มยามเช้า ข้อ 2 อย่าใช้ชีวิตแบบไร้เป้าหมาย ตื่นมาก็เลื่อนโทรศัพท์ เล่นเกมยันบ่าย ตกเย็นดูซีรีส์ นอนตี 3ตื่นอีกทีเที่ยงวัน ชีวิตมันก็จะวนอยู่แค่นั้นแหละ แล้วจะบ่นทำไมว่าทำไมชีวิตฉันไม่มีอะไรดีขึ้นเลย ข้อ 3 อย่าทิ้งสุขภาพ วัยรุ่นกินได้ทุกอย่าง ปีกไก่ทอดชุบชีส ไอติมก่อนนอน แต่วัยเกษียณ กินกล้วยยังต้องลุ้นว่าจะท้องอืดไหม ถ้าไม่เริ่มดูแลตั้งแต่ตอนนี้ ตอนแก่ได้เจอหมอบ่อยกว่าหลานแน่ ๆ สรุปง่ายๆ อย่าใช้เงินเกินตัว อย่าใช้ชีวิตแบบลอยไปวันๆ และอย่าทิ้งสุขภาพไว้ข้างทาง เพราะตอนแก่ คุณจะไม่อยากร้องไห้ เพราะอดกินหมูกระทะ แต่ต้องจ่ายค่ารักษาแทน